ที่ทำงานในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะอยากให้โอกาสนี้กับทางสสสหัสวัตนะครับได้ชี้แจงในส่วนนี้
เอ่อผมขอเรียนชี้แจงพี่พี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่า คำว่าการสร้างพรรคไม่ได้สร้างคนเนี่ยผมไม่เข้าใจอย่างยิ่งเลยครับว่าว่าพี่กฤษเนี่ยสสกฤษเนี่ยเขาหมายถึงอะไรเนาะเพราะจริงๆการสร้างพรรคกับการสร้างคนเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าดูการทำงานของพรรคประชาชนตั้งแต่ก้าวไกลตั้งแต่อนาคตใหม่มาก้าวไกลมาพรรคประชาชนครับสิ่งที่เรายืนยันก็คือการสร้างเครือข่ายเชิงคนที่จับต้องได้ให้เป็นรูปธรรมให้มากที่สุดเรามีการทำงานเครือข่ายเชิงประเด็นเรามีอย่างเครือข่ายแรงงานเครือข่าย แอล จี บี ที เครือข่ายอื่นๆที่เราทำงานกันอย่างแข็งขันซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับคือการสร้างคนอย่างชัดเจนเนาะเราไม่ว่าจะเป็นการเติมองคาพยพอย่างเช่น ของสมาชิกพรรคเนี่ยก็มีหลักสูตรต่างๆที่ให้สมาชิกพรรคสามารถเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาเรียนรู้เข้ามาหาความรู้ได้ตลอดซึ่งเรื่องนี้ครับผมยืนยันว่าพรรคประชาชนเองเนี่ย สร้างพรรคและสร้างคนมันคือเรื่องเดียวกันครับ
เขามองว่าทางพรรคอะค่ะเหมือนอยากสร้างกระแสมากกว่าเพื่อแบบให้คนมาสนใจพรรคแต่ว่าไม่ได้แบบดูแลประชาชนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดในช่วงหลายทั้งช่วงสองปีที่ผ่านมารวมถึงแต่ตั้งแต่สมัยสภาที่แล้วครับ หลายๆเรื่องก็ประชาชนได้ประโยชน์ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอย่างเรื่องประกันสังคมเนี่ยครับ มันเป็นกระแสจริงครับแล้วคำถามคือแล้วมันไม่ได้เกิดการแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับกับชีวิตประชาชนอย่างไรหรือว่าเรื่อง call center เองเรื่องปลาหมอคางดำเองหลายๆเรื่องที่เราผลักดันเนี่ย ประชาชนก็ได้ประโยชน์ผมคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนทั่วไปก็จะเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเป็นการสร้างกระแส หรือว่าเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ถามคำถามในฐานะสสพื้นที่จังหวัดชลบุรีอะค่ะบ้านใหญ่เนี่ยมีผลต่อการทำให้สสของพรรคเนี่ยค่ะ โยกย้ายเนี่ยสองครั้งเป็นงูเห่าซ้อนกันซ้ำกันในพื้นที่หรือเปล่า
ผมว่าไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวไม่มีผลเลยครับ มีคำถามอื่นไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ